ถ้าเกิดแพ้ จี จี นะ เดี๋ยวผม PVP อ่ะ ตั้งแต่วันเนี้ยสัก สาม วันละกัน เดี๋ยวผมจะเห่า PVP ไปเรื่อยๆเลยสี่แท้งโดดเข้ามาได้ โดดเข้ามาเรื่อยๆ โดดเข้ามาได้ โดดเข้ามาเรื่อยๆ โดดเข้ามาได้ กระโดดเข้ามาเรื่อยๆ ไม่หยุด ไม่ยั้ง โอเค โอเค มาช้าไม่เป็นไร คนน้อยไม่เป็นไร สู้ไป สู้ไป สู้ไหวเปิดตัวทองอะไรตามวินิจฉัยของแท้งเลยจัดหนักจัดเต็มสวยสวยโคตรสวยโคตรเล่นต่อ
จุดหนึ่งไม่มีคนจุดหนึ่งไม่มีคนจุดหนึ่งไม่มีคนเราเราเราใส่ฟ้าเลยสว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 ย สวย สวย
ไม่สนลูกใครแล้ว
สวย ก่อนเราเราไม่มี
ซัดต่อซัดต่อ อย่าไปหยอง งอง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 
ไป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 เทโลเทโล
ก็กราบสวัสดีท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วอลวันพฤหัสบดีระหว่าง เอส วัน กับ จี จี อ่า เค พี เก่านั่นเองนะ ที่รวมร่างกับคิมุจีนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับผมสัปดาห์นี้วันเนี้ยค่อนข้างเป็นวันที่หนักหน่วงสำหรับพวกเรามากๆเลยนะ เนื่องจากสนามหลักก็คือ จี จี เขาทุ่มให้เราเต็มที่เลยนะครับผมเปลี่ยนอาชีพและอะไรนะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับสนามรองเราหวังบอสกลางไว้นะ ไม่รู้จะสำเร็จหรือไม่นะ ไปเดี๋ยวไปเช็คกัน อ้าวทุกคนสามสิบวิสุดท้ายครับผม อ้าวใครพร้อมแล้วขึ้นมารอเลย อ้าวเมื่อกี้ที่บอกเรื่องพนันใช่ไหมวันเนี้ยอะถ้าเกิดแพ้ จี จี นะ เดี๋ยวผม PVP อ่ะตั้งแต่วันเนี้ยสักสามวันละกันเดี๋ยวผมจะเห่า PVP ไปเรื่อยๆเลย โอเคไหม
เอาเอ็นเซียนไปไหน
โอเคไหมฮะเราจะไม่แพ้นะ
อ้าลูก
พร้อมไหมพร้อมไหมทุกคนครับสิบวิสุดท้ายครับผมปาร์ตี้หลักขี่ม้าเหมือนเดิมครับจากการโหวตนะแล้วก็ปาร์ตี้รองบินครับผม ตามเบอร์แปดเป็นหลักนะ โอเค พร้อม เริ่มครับ
บิน ไอ้
ไปครับปาร์ตี้รองบินครับปาร์ตี้หลักครับไปครับถ้าแพ้ชอนคอเสียวหน่อย เอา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 เข้าไปนี่กูพนันเองว่ากูจะไปเห่า
โอเคได้ได้กองหนึ่งแล้ว
แล้ว
โอเคได้สองกองแล้ว
แล้วเดี๋ยวก่อนตีให้คอเสียวทุกคนเห็นเบอร์แปดใช่ไหมเราจะลัดล้อนะเราจะไม่โดนมอนนะ
เฮ้ยโอ้โหเลยเร็วเร็ว เร็ว หายไปเร็ว พี่เต้พี่เต้
โอเค โอเคผ่านไปแล้วสวยครับสวยครับปาร์ตี้หลักทุกคนสวยครับ
ผมได้สามกองผมได้สามกองมาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้
ทีน่าสวยมาก
มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้
ทีน่าเดินนำมาแล้วเอาทุกคนบินมาหน่อยแทงแทงที่เหลือบินมาหน่อยแทงที่เหลือช้ารอก่อนทีน่ารอก่อนทีน่ารอก่อนแทงที่เหลือบินมาหน่อยบินมาหน่อยบินมาหน่อย
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วงกดวงกดวงเลยกดวงเลย กดวงเลยกดวงเลย ไปไปไปกดวงกดวงกดวง
สามสองหนึ่งเดินเดินแล้วเดินแล้วค่อยๆทยอยเข้าไปแล้วทีน่าโดดเข้าไปแล้ว support ปูพื้นครับ damage กระจายรอบๆโฟกัสฮิวเป็นหลักก่อนยังไม่ต้องสนมอนโอเคโอเคต้อง ulti แล้วเพิ่มวิภพจิตเฮมัน ulti ulti เลย ulti เลยต้อง ulti แล้วต้อง ulti แล้ว จะไว้กระบี่คู่กระบี่คู่ยัดสี่กระบี่คู่ยัดสี่แทงโดดเข้ามาได้โดดเข้ามาเรื่อยๆโดดเข้ามาได้โดดเข้ามาเรื่อยๆโดดเข้ามาได้กระโดดเข้ามาเรื่อยๆไม่หยุดไม่ยั้งโอเคพอพอพอขึ้นบนข้างบนขึ้นบนข้างบนขึ้นบนข้างบน
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนถอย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 มาถอยมาถอยมา
ขึ้นบนข้างบนขึ้นบนข้างบนปาร์ตี้รองยังไม่ต้องขึ้นก็ได้เอ้ยปาร์ตี้รองขึ้นมาเลยไม่ต้องไปเก็บจุดสาม
สี่ตัวมาสี่ตัวมาใครใครตายก็เกิดมาเกิดมาเกิดมา
สามไปก่อนโอเคปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักมาเก็บมอนมาเก็บมอนเอาเก็บกองนี้หมดก่อนเก็บกองนี้หมดก่อน
ขึ้นขึ้นไปบนขึ้นไปบนขึ้นไปบนเลยขึ้นขอบไปเลยขึ้นขอบเลยใครตายก็เกิดกระบี่มานะ
กองตัวเบอร์แปดก่อนครับยังไม่ต้องเอากองอื่นยังไม่ต้องเอากองอื่นเอากองตัวเบอร์แปดก่อนเอากองตัวเบอร์แปดก่อน
โอเค ไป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 เชเบกเชเบกเชเบก
โอเคโอเคกองเบอร์แปดหมดแล้วมาตามเบอร์แปดมาตามเบอร์แปดมาเอากองซ้ายกองซ้าย
ลงมาตรงนั้นต่อเขียน กองนึงกองนึง กองนึง กองนึง
เห็นตรงดับจันทาไหมมาตรงดับจันทาทุกคนไม่เล่นกับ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 คน
ดึงดึง ดึงตรงนี้ตรงนี้ดึงมาตรงนี้ เชเบกเชเบกดึงมาตรงนี้เนี่ยเอามาสองกองเร็ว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 
เก็บบอลข้างบนหมดก่อนเก็บบอลข้างบนข้างหมดก่อนสวยงามสวยงามเอาให้หมดเกลี้ยงเอาให้หมดเกลี้ยงพอหมดแล้วลงจุดสามหมดแล้วลงจุดสามหมดแล้วลงจุดสามไม่เหยียบคนไม่เหยียบคนมอนที่เหลือให้ตี้ลองเก็บไปแปลจุดสามบ้านเราแปลจุดสามบ้านเราจุดสามบ้านเรา
โอ้โหไม่ดึง ไม่ทับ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 ก่อนไม่ทับข้างบน
โอ้ยจีจีเข้ามาเวทไปแล้วจีจีเข้ามาเวทแล้วทุกคนมาลงมาเร็วลงมาเร็วมาตีหลักลงมาเดี๋ยวนี้
เร็วเร็ว ไปจุดสามไปจุดสาม
ลงมาเดี๋ยวนี้แทงโดดใส่เลยโดดลงมาแล้วมาโดดใส่เลยโดดใส่เลย ถ้ามาแล้วโดดใส่เลยถ้ามาแล้วโดดใส่เลย
ไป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 
มาแล้วโดดใส่เลยครับผมโฟกัสมอนเป็นหลักโฟกัสมอนเป็นหลักเห็นตรงเบอร์แปดไหมเอามอนธนูก่อนเอามอนธนูก่อนเอามอนธนูก่อนโฟกัสมอนเป็นหลักนะเออเขาได้มอนเยอะกว่าเราอ่ะมีตรงไหนโดนเวทมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้ถึงหนึ่งพันเอาให้ถึงหนึ่งพันเอาให้ถึงหนึ่งพัน
ไปจุดสาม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  ทีมเรามาช้าทีมเรามาช้าโทษที
อะไรนะ
ทีมเรามาช้ามากพี่พี่พูดเรียก
โอเคโอเคมาช้าไม่เป็นไรคนน้อยไม่เป็นไรสู้ไปสู้ไปสู้ไหวปาร์ตี้รองเป็นยังไงบ้างเอาเก็บมอนหมดแล้วมาช่วยจุดสามหน่อยมาช่วยจุดสามหน่อยเก็บมอนหมดแล้วช่วยจุดสามหน่อย damage กระจายรอบๆ
ไปไปไปพี่พี่ไปจุดสามไปจุด
damage กระจายรอบๆโฟกัสไอ้พวก support เป็นหลักกับพัดนะโฟกัส support เป็นหลักกับพัดนะส่วนแทงเล่นไปแทงเล่นไปฮิวครับฮิวกระจายไปนะฮิวกระจายไปนะฮิวไม่ต้อง damage นะไม่ต้องเล่นบนในนะฮิวฮิวเล่นนอกระยะฮิวเล่นนอกระยะตอนนี้ค่าคนโอ้โหเขาเกือบถึงสองพันเนี่ยแย่จัดแย่จัดแย่จัด แปลว่าเสียมอนข้างบนเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าช้าไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ไปสู้ไปเราฆ่าคนเขาไหวโอเคเราสู้ไหวว่ะเราสู้ไหวว่ะสู้ไปเรื่อยๆปาร์ตี้รองมาเติมแล้วใช่ไหมปาร์ตี้รองมาเติมแล้วใช่ไหม
เติมเติมอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่อยู่สามคนนะอยู่สามอยู่สาม
โอ้แต้มเราตามจัดแต้มแต้มเราตามจัด โอเคไอเหมียวครับไอเหมียวไอเหมียวบินไปดูจุดสองให้หน่อยครับไอเหมียว
โท damage โท damage ไล่ฆ่าไล่ฆ่า support ไล่ฆ่า support นะ
บินไปจุดสองให้หน่อยครับไอเหมียว
แทงก็ยืน สู้กับแทงไป
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับผมปาร์ตี้รองเล่นไปเรื่อยๆปาร์ตี้หลักเล่นไปเรื่อยๆครับยังเล่นอยู่จุดสามไปเรื่อยๆนะเราต้องเคลียร์จุดสามให้ปาร์ตี้รองของเรานะเล่นไปเรื่อยๆครับเล่นไปเรื่อยๆครับ ไอเหมียวเจอแล้วเป็นยังไงบอกด้วยนะเดี๋ยวผมจะบินไปดูด้วยแล้ว โอเคปาร์ตี้หลักเล่นไปแคมป์จุดไปก่อนแคมป์จุดไปก่อน โอเค
จุดสองโล่งนะ
จุดสองลงเอ้าปาร์ตี้หลักปาร์ตี้รองขึ้นมาข้างบนเลยครับมาอยู่ตรงกลางมาแคมป์ตรงกลางมาแคมป์ตรงกลางเจอสเกลเขา
เขาเล่นเขาเขาเขาอยู่หน้าบ้านนะตี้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 เล็กๆตี้หนึ่ง ไม่ไม่เล็กแล้วว่ะไม่เล็กแล้ว
โอเค
<laughs> ไม่เล็กแล้ว
โอเคโอเคทุกคนขึ้นมาเล่นตรงโก
อืม
จำนวนหนึ่งอ่ะคนอยู่ประมาณจำนวนหนึ่งอ่ะ
ตรงกลางเลยนะตี้หลักตี้รองทุกคนมาเล่นตรงกลางเลยนะตี้หลักตี้รองทุกคนมาเล่นตรงกลางเลยนะ
อยู่ลานบินบ้านเราอ่ะอยู่ลานบินบ้านเรา
ตี้หลักตี้รองทุกคนมาเล่นตรงกลางเลยนะครับ
ล่าง ลานบินบ้านเรา
โอเคเล่นไว้นะเล่นไว้นะไม่ลงนะยืนพยายามยืนในสี่เหลี่ยมไว้นะเดี๋ยวผมเป็นคนบินดูเองด้วยเออไอเหมียวครับบินหาจุดกลุ่มใหญ่ๆเขาให้หน่อยครับว่าเขากำลังจะขึ้นมาเติมหรือยังไงครับ เราพูดมาเลยครับ
เขาอยู่บันไดหน้าบ้านเขาครับ
บันไดหน้าบ้านเขานะครับเป็นกรุ๊ปเลยใช่ไหม
บันไดฝั่งบ้านเขา ใช่ครับใช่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 
โอเค เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวห้านาทีสิบห้านาทีสามสิบเมื่อไหร่นะปา
ตอนนี้เขาขึ้นมาแล้วนะอยู่ข้างบนตรงฝั่งบ้านเขา
ปาร์ตี้รองนะปาร์ตี้รองไปเอาไฟบ้านเรานะปาร์ตี้หลักเล่นไปก่อนปาร์ตี้หลักเล่นไปก่อนโอ้คนเขาเยอะคนเขาเยอะแฮะเยอะกว่าคาดเยอะกว่าคาด
ได้ได้ได้
โอเคโอเคบวกไปยังบวกไหว support เราแข็งมาก support เราแข็งปก support เราแข็งปก
รู้สึกตีแทงไม่เอาเล็กน้อยไม่ได้เรื่อง
โอเคโอเคปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักปาร์ตี้รองครับกลับจุดสามบ้านตัวเองเลยกลับบ้านตัวเองเลยปาร์ตี้หลักครับปาร์ตี้หลักเห็นเบอร์แปดไหมปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักครับทยอยมาตรงเบอร์แปดได้แล้วครับปาร์ตี้หลัก
ไปครับจุดสามไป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 ครับ ไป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  ไปล่างนะจุดสายล่าง
ค่อยๆเล่นแล้วทยอยมาเบอร์แปดครับปาร์ตี้หลักทุกคนครับเบอร์แปดครับปาร์ตี้หลักครับเบอร์แปดครับปาร์ตี้หลักเบอร์แปดครับปาร์ตี้หลักครับตรงกลางครับอยู่ชุลมุนมาตรงเบอร์แปดครับแทงขอบคุณมากครับแทงมาก่อนเลยว่ะ
ล่างล่างล่าง ล่าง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  เขามาแล้วเร็วเร็วเร็วเรารีบมาก่อนเขาเขามาแล้ว
แทงมาก่อนเลยว่ะอ้าวลงไปเซตรอเลยลงไปเซตไฟรอเลยลงไปเซตไฟรอเลย
มาตีบอสไปเราแล้วเร็วเร็ว
ลงไปเซตตรงไฟรอเลย
เร็วเร็ว
โอเคเดี๋ยวเราจะยังไม่
เร็ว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 
ulti นะปาร์ตี้หลักทุกคนเราจะยังไม่ ulti นะตอนบอสเกิดนะ
ขอไว้กว่านี้ขอไว้กว่านี้
support กระจายรอบๆ support เห็นเบอร์แปดไหม
โอ้เขาอยู่จุดสามฮะ
เร็วเร็วขอไว้
อะไรนะครับ
อยู่จุดสามตรงเลย
ไว้กว่านี้ไว้กว่านี้
เขาอยู่จุดสามเยอะเหรอ
มาเลยอ้อมมาเลย
ใช่ครับ
โอเค
ที่ใหญ่เลย
ตี้ใหญ่เลย ปาร์ตี้รองงั้นปาร์ตี้รองลองสู้ไปเราเราไม่เสี่ยงกลับไปแล้วไม่คุ้มไม่คุ้มตอนนี้ปาร์ตี้หลักนะครับยังยืนจุดสองต่อไปนะ
ไปไปไปสองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไม่เป็นไรนะไฟเดียวก็ไม่เป็นไรนะเราไม่คุ้มเสี่ยงในการกลับไปแล้วเราไม่คุ้มเสี่ยงการกลับไปแล้วแทงครับแทงเร็วคนไว้นอกนั้นเอ่อโฟกัสที่บอสครับผมยังไม่
มีความหวังอยู่มีความหวังอยู่เร็วเร็วเร็วทุกคนมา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 
ulti นะแต่เพิ่มวิภพจิตเหมันกดไปก่อนเลยครับเพิ่มวิภพจิตเหมันกดไปก่อนเลยครับ damage ทุกคนโฟกัสที่บอสนะ
กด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 เพิ่มกดจิตไปก่อนนะเรายังไม่มี ใส่บอสใส่กดไปก่อน
โฟกัสที่บอสไปนะโอเคโอเคพิภพจิตเหมันกดนะครับผมบอสยังเหลือเลือดอีกห้าสิบนะแทงเล่นไปเรื่อยๆ support support เรื่อยๆเอาทุกคน
บอสเหลือ
ulti ครับ ulti เลยยกเว้นแทงยกเว้นแทง
จุดหนึ่งว่าง
ติเลยติเลยติเลยกดติเลยติเลย
แทงเก็บไว้ก่อน ดาบแดง ulti ได้ดาบแดง ulti ได้นอกนั้น ulti ไปครับโอเคเราได้บอสเราได้บอสเอาทุกคนครับผมไปบอสสายฟ้าบ้านเขาครับเห็นตรงเบอร์แปดไหมเห็นเบอร์แปดไหมเห็นเบอร์แปดไหมเห็นเบอร์แปดไหม
ติเลย ให้เขาได้นะ
มีที่หนึ่งฮะ
ไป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 จุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
เออตี้หนึ่งจุดไหนครับ
สายฟ้ามีที่หนึ่ง อ่าจุดสี่จุดสี่
จุดสี่เหรอครับโอเคตี้เดียวงั้นไปทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปถึงแล้วโดดเข้าไปก่อนเลยไม่สนใจเปิดตัวทองอะไรตามวินิจฉัยของแท่งเลยจัดหนักจัดเต็ม
จุดหนึ่งไม่มีคนจุดหนึ่งไม่มีคนจุดหนึ่งไม่มีคนเราเราเราใส่ฟ้าเร็ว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 
เขาเริ่มมา
จัดหนักจัด
เร็วเร็ว
เติมนะฮะ
เต็มโอเคโอเคเบอร์สี่เข้าไปลึกแล้วเบอร์สี่จัดไปให้เราแล้วทุกคนตามไปตามไปเอาแทงที่เหลือ ulti เปิดตัวทองแล้ว
จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งเร็ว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 กลับมาจุดหนึ่ง จุดหนึ่งจุดหนึ่ง จุดหนึ่งเลยจุดหนึ่งเลยจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
ulti เลยแทงที่เหลือ
จุดหนึ่ง support ไปผม support ผมจะตายเร็วเร็วเร็วผมจะตาย
support support กระจาย support กระจายไปฝั่งคอขวดบ้านเรากระจายฝั่งคอขวดบ้านเรากระจาย
อย่ายุ่งกับกู
มี
ฝั่งคอขวดบ้านเรากระจายฝั่งคอขวดบ้านเราสำหรับ
ฮิวไหมฮิวให้หน่อย
support โอเคเดี๋ยวพอบอสตายปุ๊บ support รีบบินไปจุดหนึ่งเลยนะเอาทุกคนตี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 มีอะไรใส่บอสเอาบอสตัวนี้ให้ได้บอสตัวนี้เป็นของเราของเราแล้วโอเคไปจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นกระโดดกิ้ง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 พยายามขึ้นแท่นให้ได้
ไม่มีฮิวโหผม เหลือยี่สิบเปอร์ยี่สิบเปอร์
โดดกิ้งโดดกิ้งยี่สิบเปอร์หรอยี่สิบเปอร์หรองั้นปาร์ตี้หลักทุกคนครับไปยึดตรงกลางแทนเปลี่ยนเปลี่ยนแผนยึดตรงกลางโอ้โหค่อนข้างแย่ค่อนข้างแย่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยึดตรงกลางครับปาร์ตี้หลักยึดตรงกลางครับผมยึดตรงกลาง
ยี่สิบเปอร์
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ เขาได้สองพันเร็วไปวันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาทุกคนยึดตรงกลางตีรองด้วยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยปาร์ตี้รองขึ้นมาเลยตีรองขึ้นมาเลยตีรองตีขึ้นมาเลย
ขึ้นแล้วกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปทุกคนไปจุด ตรงกลางเลยไปตรงกลางเลยตรงกลางเลย
โอเคโอเคกระจายแผนวันนี้อ่าจัดจ่ายเดี๋ยวนี้พี่อติครับปาร์ตี้รองของพี่เฝ้าบันไดบนไว้เฝ้าบันไดบนไว้ส่วนปาร์ตี้หลักนะยืนแถวๆบันไดเอ่อไม่ต้องไปถึงบันไดหน้าบ้านเขายืนตรงเบอร์แปดพอเราจะได้รู้ว่าเขามาตีจากจุดไหนเราได้ไปช่วยถูกวันนี้เราจะไม่มีการลงข้างล่างเด็ดขาดเข้าใจตรงกันนะไม่ลงทางปักเท้าไม่ลงทางลานเด็ดใครขึ้นมางั้นเชือดมันดิซาต้าเนี่ย
ยืนกระจายกระจายกันนะยืนกระจายกระจายกัน
โอ้โหซินบูทเซตหนึ่ง what the fuck
ช่วยด้วย
มาครับมาครับมาครับบินมาเลยนะถ้าถ้าเขามาดักตรงบ้านเรา
บอลลง
โอเคเอาสเกลไอเหมียวเข้าหาโอ้ยตรงห้าหกครับห้าหกครับแทงสามสองหนึ่งโดด
เราเรา เราอยู่ในต รงไปบน เขาเขา บนมาเร็วเร็วเร็ว
โดดปฏิหลักลองปฏิลองปฏิลองมาได้ล่างหน่อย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 เพิ่มวิภพจิตให้มันเก็บไว้ก่อนนะยังไม่ใช้นะยังไม่ใช้นะยังไม่ใช้นะมีแค่แทงเข้าไป
ไปบนมาไปบน บนไปบน
support support กระจายรอบๆไม่ต้องเล่นวงใน support เอานอกระยะยืนตรงซูมิฮาวาก็ได้ทำดีทำดีทำดียืนนอกๆไว้ยืนนอกๆไว้โอเคอ้า สวยสวยเอ้าปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลัก damage เห็นไหมเห็นเบอร์แปดไหมปาร์ตี้หลัก
มันไปบนกันมาเยอะนะมันไปบนกันมาเยอะ
support เขาอยู่ตรงเบอร์แปดหมดเลยเห็นเบอร์แปดไหม damage มาตรงปาร์ตี้หลักหน่อยมาตรงเบอร์แปดหน่อย damage ตรงเบอร์แปดหน่อย damage ตรงเบอร์แปดหน่อยแม่งฮิวฟรีจัดเลย
เห็นน้องเหนียว
เราไปอยู่บนจุดบนนะไปอยู่บนบนนะ
แม่งฮิวฟรีจัดเลยสวยมากสวยมากชังแชงชังแชงชังชงอะไรสักอย่างจัดกันจัดมันเอาแนวหลังให้แตกเอาแนวหลังให้แตกเอาแนวหลังให้แตกแนวหลังแตกเขาแตกหมดแนวหลังแตกเขาแตกหมดแนวหลังเรายังแข็งแนวหลังเรายังแข็งข้างหลังโดนเข้าเหรอเบอร์หก
มันเข้ามันเข้าข้างหลังมาด้วยอ่ะ อี
ไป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 
ทีน่าใช่ไหมทีน่ากลับไปดู sup เราหน่อยทีน่ากลับไปดู sup เราหน่อยโอเคโอเคกลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางปฏิหลักกลับมาตรงกลางได้แล้วตรงกลางโดนตีปฏิลองเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้เขามาบุกตรงบันไดบนเยอะมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาสู้ไปสู้ไปโอเคสู้ต่อไปสู้ต่อไปอย่าไปหยองอย่าไปหยองมากรุ๊ปกันตรงบันไดล่างมากรุ๊ปกันตรงบันไดล่างเราค่อยๆเจาะก็ได้เราค่อยเจาะยึดตรงกลางกลับคืนมาก็ได้ค่อยๆเจาะยึดตรงกลางกลับคืนมาก็ได้โอเคโอเคเดี๋ยวสิบนาทีครึ่งนะสิบนาทีครึ่งนะเดี๋ยวปาร์ตี้ลอง ulti นะตอนสิบนาทีครึ่งนะถ้ากรุ๊ปกันได้แล้วนะตอนนี้ปาร์ตี้หลักเล่นก่อนปาร์ตี้หลักเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแทงครับแทงคำไว้นะเอ่อใครที่ตายแล้วรีบกลับมาเติมตรงกลางเลยนะครับผมส่วน damage นะกระจายรอบๆนะโฟกัสเอ่อเป็นพัดกับไอ้กระบี่คู่ก่อนได้นะ
ใช่ใช่ผมผมโฟกัส
เนี่ยเนี่ยนะใบหยกเนี่ยใบหยกเนี่ยใครก็ได้โฟกัสโฟกัสเอา damage ระยะไกลก่อนเอา damage ระยะไกลเป็นหลักก่อนโอเคนะโอเคนะไม่สนใจแทงไม่สนใจแทงปล่อยแทงตีกับแทงเราไปก้อนเนื้อตีกับก้อนเนื้อคุ้มค่าแล้ว โอเคโอเคนอกนั้นมาล้วงข้างหลังเห็นเบอร์แปดไหมเรา damage กิวผมกิว เอส วัน ครับเห็น damage ข้างหลังไหมมาล้วงข้างหลังครับ ไม่เล่นข้างหน้าไม่เล่นข้างหน้าไม่เล่นข้างหน้าปาร์ตี้ลองปาร์ตี้ลองปาร์ตี้ลองวิ่งมาจากฝั่งหน้าบ้านเราใช่ไหมมาแล้วถึงนั้นเออยังไม่
ปฏิลองอยู่ตรงกลางครับ
ulti นะยังไม่ ulti นะเล่นไปเรื่อยๆก่อนเล่นไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้เราค่อนข้างสวยแล้วกรุ๊ปใหญ่เขาแตกแล้วกรุ๊ปใหญ่เขาเริ่มแตกแล้วเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆกระจายเล่นไปเรื่อยๆเห็นใครเลือดน้อยเชื่อคนนั้นก่อนเชื่อคนนั้นไปก่อน
เหลืออีกหนึ่งทีเหลืออีกหนึ่ง
โอเคโฟกัส damage เป็นหลักเหมือนเดิมโฟกัส damage เป็นหลักเหมือนเดิมโอเคเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ มันดูเหมือนไร้แบบแผนนะแต่มันยังมีแบบแผนอยู่นะเอ้าปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักพยายามฝืนมาตรงกลางแล้วครับปาร์ตี้รองเดี๋ยวพอเหลือสามสิบปุ๊บ ulti เลยนะ ulti ตรงกลางไปก่อนเลยนะปาร์ตี้รองโอเคไหมโอเคไหม support support ไม่เล่นวงในเด็ดขาดนะถ้า support โดนล้วงเอ่อกลิ้งไปเรื่อยๆก่อนนะตอนนี้เขากระจายรอบๆเราเลยนะเขากระจายรอบๆเราเลยนะดังนั้นเราเล่นกระจายเหมือนกันนะ
อันตีเลยอันตีเลยอันตีเลยปฏิลองอันตีเลยตรงกลาง
ulti ไปเลยปาร์ตี้รองปาร์ตี้รอง ulti ไปเลยปาร์ตี้หลักครับปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักครับกรุ๊ปตรงเบอร์แปดแล้วทุกคนต้องมาอยู่ตรงกลางได้แล้วนะมาอยู่ตรงกลางได้แล้วนะ
ปฏิลองอันตีเลยกดเลยกดตีเลยกดตีเลย
โอเคปาร์ตี้หลักครับผมหนึ่งถึงสี่ ulti ไปก่อนเลยหนึ่งถึงสี่
ตีเลยกดตีเลยตรง
ulti ไปก่อนเลยหนึ่งสี่
ตีเลยกดตีเลย
ulti ไปก่อนเลยยกเว้น support support เอาตัวรอดให้ได้นะ support ไหวอยู่ใช่ไหม support ไหวอยู่ใช่ไหม ปาร์ตี้หลักครับผมหนึ่งถึงสี่ ulti ไปก่อนเลยหนึ่งถึงสี่ ulti ไปก่อนเลยหนึ่งสี่ ulti ไปก่อนเลยหนึ่งสี่ ulti ไปก่อนเลย ulti โถมเลย ulti โถมไปก่อนเลยตอนนี้มีแค่ห้ากับแปดยังไม่ติมีแค่ห้าแปดยังไม่ติเอ้าบอสเกิดบอสเกิดแทงสามสองหนึ่งโดดมาไว้ตรงกลางโดดไว้ตรงกลางสวยเห็นเบอร์เจ็ดไหมเบอร์เจ็ดโดดเสือจัดเบอร์เจ็ดโดดเสือจัด support กระจายเล่นรอบๆโยนพื้นเขียวจินบูจินบูมึงสาด skill สี่เข้ามาจินบูสาด skill สี่เข้ามาบอสเหลือเท่าไหร่บอสเหลือห้าสิบบอสเหลือห้าสิบห้าถึงแปด ulti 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 ได้ไหมได้ไหมได้โอ้โห โอเคจบ สวยสวยโคตรสวยโคตรเล่นต่อไม่สนลูกใครแล้ว
สวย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  สวย สวย สวยเล่นต่อเล่นต่อไม่สนตีหมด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 ตีไม่กลัวใครตีหมด
เราได้บอสกูคือกูคือคอกูจะแตกแล้วเล่นต่อไปเล่นต่อไปสนามหลักเรานำสนามหลักเรานำตั้งสามแต้มเนี่ย
ตีหมดตีหมด โอ้โหโอ้โหแล้วผมผม
ไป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 
ตามผมผมยิงโฟแล้วผมยิงโฟแล้ว
ไปไป
ร้องร้องอะไร
ผมยิงโฟแล้ว
เห็นเบอร์แปดไหมเห็นเบอร์แปดเบอร์เจ็ดไหมน้องชะม้อยซัดหน้ามาหยุดแล้วมามาไหนทีหน้าลูกพ่อไปไหนแล้ว
หมดหมด เร็วดัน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  ดัน ดันแล้วก็ไปมันเออแล้วเออแล้วมันเออแล้ว
ยัดเข้ายัดเข้ากำลัง
ชะมอยชะมอยไป
มันเออแล้ว
ใจแม่งเริ่มเสีย
ไหน
มันเออไปแล้วมันไม่เล่นแล้วมันไม่เล่นแล้วเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยอุ้ยมันเสียบอลกลางเสียบอลกลางนี่แล้วนี่แล้ว
มันกลับบ้านแล้วมันกลับบ้านแล้ว
อุ้ยกระบี่ใครวะใครวะห้าวจะมาสแลกกลางดงเขาเนี่ยเฮ้ยพี่บุญโคตรห้าวตามเบอร์เจ็ดตามเบอร์เจ็ด
ใครวะ
support เล่นแนวแทงเลยเล่นแนวแทงเลยเล่นแนวแทงเลยโอเคโอเคสนามล่างเราทำดีสุดๆแล้วเล่นไปเล่นไปไปเหยียบลานดินของเรากันพัตพีของเรา
โอ้ยโดนตีอยู่
เอส วัน เซิร์ฟสองนะอันดับหนึ่งยังเป็นของเราอยู่อย่าไปยองอย่าไปยองสนามบนแพ้พวกกูไปร้องเลยอะไม่มีอะไรหรอก ยัดเข้าไปเรื่อยไม่เอากลับบ้านไม่เอากลับบ้านนะไม่เอา
ไม่ไม่ไม่มามา ใจเย็น
ตอนนี้ตอนตอนนี้เขาอยู่หน้าบ้านเขานะเราอยู่
กลับบ้านนะเฮ้ยเบอร์สี่สวยจัดเฮ้ยแทงแทงแทงโดดตรงเบอร์สี่เลยเล่นตรงเบอร์สี่แล้วเล่นตรงเบอร์สี่แล้ว
บ้านเขาอยู่บ้านเขา
support ตามมาเลย damage เล่นรอบๆไปครับ damage กระจายเล่นได้เต็มที่เลยยกเว้น support กับ tank support กับ tank ตามเบอร์สี่ให้ทันตามเบอร์สี่ให้ทัน
ได้บอสด้วยได้บอสด้วยเอาว่ะ เอาว่ะกำลังใจกูมาละโอ้ไปดิ
โอเคโอเคได้บอสได้บอสได้
ขโมยกูไปไหน
ตีหมดตีหมดไม่สนลูกใครตีหมดตีหมดตีหมด
บอสตีหลักได้บอสตีหลักได้บอสเฮ้
เดี๋ยวได้ ก่อนแล้วแล้วเราตีหมดตีหมด
ซัดต่อซัดต่ออย่าไปหยองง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 อง
ไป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 เทโลเทโลเทโลไปเทโล
อาน่าอาน่ายืนนิ่งทำไมยืนนิ่งทำไม
ไหน
support หลุดมากลางแนวแทงใครยังเหลือ ulti ชาดมานโดดมาตั้งเบอร์แปดแล้ว ulti ไปเลย
ทะลวงไป ทะลุหินหิน ทะลวงทะลวง
โอเคโอเค
ทะลวงทะลวง
อ่าปาร์ตี้ลองปาร์ตี้ลองโดดไปหน้าบ้านเขาก่อนเลยเราจะตีเขาเราจะบีบเขาไว้อย่าเพิ่งให้เขาเข้าบ้านตีลองโดดไปหน้าบ้านก่อนเลยไปหน้าบ้านก่อนเลยซัดไปซัดไปตีขนาบตีขนาบเอาถึงหน้าบ้านประกาศสัปดาห์ข้างหลังเป็นยังไงบ้างข้างหลังเป็นยังไงบ้างทีหน้าปกป้องข้างหลังอยู่หรือเปล่าไม่ได้ปกป้องข้างหลังโอเคทุกคนอยู่หน้าหมดเลยเอาข้ามมันไปเรื่อยๆข้างหลังเราไหวใช่ไหมปาซิวอจัดการไปนะพี่ต่อยพี่ต่อยโอเคโอเคถึงหน้าบ้านเขาแล้วกลับมาช่วยแนวหลังนิดนึง
บินบินแล้ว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  ไป กดอยู่แล้ว ไปไป ไปไป
เขาไปช่วยแนวหลังนิดนึงโอเคแนวหลังแนวหลังไหวอยู่เปล่าแนวหลังไหวอยู่เปล่าโอเคสวยงามสนามหลักเราชนะแน่สนามหลักเราชนะแน่
ไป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 
อี จี จี easy ใส่เลยได้ไหมอ่าอ่ายัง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  โอเคจบไปแล้วนะ War เอส วัน กับ จี จี นะครับผมไม่น่าพลิกได้แล้วนะหกร้อยแต้มนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเอาว่ะไม่ต้องไปหอใน PVP ว่ะตอนแรกคือคิดจะต้องแบบ แล้วนะไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วขอบคุณครับ
ตีหมดตีหมด ตีหมดไม่สนลูกไป